แก๊งคอลเซ็นเตอร์
เฮ้ย เหรอ
ครับ
มีพัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้ติดต่อเจ้าหน้าที่กด ค่ะติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
พี่เรื่องหนังครับพี่หนังเรื่องหนังครับ
อะไรนะคะ
เรื่องหนัง
ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
ตอบไปเรื่องหนังครับ
อันนี้คือการโทรสายเข้ามาอยู่หน่วยงานติดตามพัสดุนะคะ
ผมจะจบมันเข้าใจพี่
อะไรนะคะ
ผมไม่รู้จักครับ ไปคุยเองพี่คุยเองครับพี่ฟังเรื่องครับผม
ผมจะเล่นหนัง
อะไรคะ
ไปเล่นหนังครับ
อันนี้คือการโทรสายเข้ามาหน่วยงานติดตามพัสดุค่ะ
เรื่องนะครับ
หมายเลขพัสดุหรือเปล่า
ประตูไม่รู้จักไม่รู้จักครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่งวาง
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด